นี่ครูจะมาปลดล็อกให้นะคะ มนุษย์นะคะแสวงหาความสุขถูกต้องไหมคะ ครูขาหนูอยากรู้มากเลยค่ะหนูเป็นคนดีหนูเป็นลูกที่ดีหนูเป็นแม่ที่ดีหนูเป็นภรรยาที่ดีหนูเป็นพลเมืองที่ดีหนูทำบุญหนูให้ทานหนูช่วยเหลือผู้คนหนูทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วค่ะครูทำไม หนูถึงไม่มีความสุขอะคะครู ครูจะปลดล็อกให้ด้วยคลิปนี้นะคะ คุณทำทุกอย่างดีค่ะถูกแล้วค่ะ แต่อยากรู้ไหมคะ ว่าทำไมคุณถึงไม่มีความสุข ปลดล็อกแล้วหลังจากนี้ไปขอให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะว่าคุณ เอาตัวของคุณ ไว้สุดท้ายค่ะ คุณไม่สามารถจะสร้างอะไรบนโลกใบนี้หรือทำอะไรให้กับใครบนโลกใบนี้แล้วคุณรู้สึกปิติสุขได้ ถ้าคุณเอาตัวเอง ไว้ลำดับสุดท้าย จงให้ตัวเองเติมตัวเองให้เต็มซะก่อน สร้างทุกสิ่งทุกอย่างทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อตัวเองก่อนให้ตัวเองมีสุขล้นแบบเต็มที่แล้วค่อยเผื่อแผ่ไปให้คนอื่น มันถึงจะเป็นสุขอย่างแท้จริง